แล้วสวัสดีครับอยู่ผมเองนะครับข้าวนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่น เหมือนจะเริ่มสอนยังไงให้ชนะทุกตานะ ก่อนจะดูก็กดไลค์นะกดไลค์กดติดตามด้วยเพราะช่วงนี้ ผมแบบที่ผมไม่ค่อยเล่นเพราะว่าแบบ ผม เอาง่ายนะผมแบบเห็นยอดดูแล้วไม่มีกำลังใจเลย <laughs> อ่ะหยอกหยอก อ่ะทีนี้นะ เป็น วิธีเล่นแบบ Murder ให้ชนะทุกตาแบบ 100%มั้ง 90% 80% นะก็อย่างแรกถ้าเราเป็น sheriff เนี่ยเราเป็นนายอำเภอ นะเราเป็นนายอำเภอแล้ว เรา ถ้าเราเป็นนายอำเภออย่างแรกถ้าเราเป็นนายอำเภอ ห้ามถือปืนต่อหน้าใครเด็ดขาดเพราะว่า ตอนแรกๆเราจะไม่สามารถไว้ใจใครได้ทั้งนั้น กว่าเราจะรู้ว่าใครเป็นฆาตกรถ้าเราถือปืนแบบแรกเลยนะมันจะมีคนตามมาหาเรา แล้วหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นฆาตกรที่หวังจะฆ่าเรา สองนะถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ฆาตกรอ่ะมันฆ่านายอำเภอได้หรือชี้ได้ เราห้ามเข้าไปเด็ดขาดปล่อยมันไปนั่นแหละเกมจบ นั่นแหละ ใครเข้าวู่วามตายตายหมด เชื่อดิ แล้วก็อย่างที่ใครไม่รู้เลย ถ้าเราเป็นนายอำเภออะแล้วเราอ่ะ อันนี้ไม่ยอมชนะนะอันนี้นะ ถ้าแบบเรารู้ว่าเราสู้ฆาตกรไม่ได้จริงๆ เราพยายามให้เราน่ะไปตายแบบ ที่คนเยอะๆที่กลางแจ้งให้ได้ที่สุด เพราะมันจะมีคนดีที่หวังหยิบปืนเรา ให้แบบตายตรงแบบที่โล่งๆที่กลางแจ้งให้มากที่สุด นะอย่าไปตายที่ลับไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดีหาไม่เจอ นะ แล้วก็ อันนี้เหมาะสำหรับมือถือเหมาะสำหรับมือถือก็คือ อ๋อนี่ก็คือเวลายิงเราห้ามกระโดด ถ้ามันจะปามีดให้เราซิกแซกแทน ห้ามกระโดดสำหรับมือถือหรือคอมพิวเตอร์ทำเรื่องของเองนะ สำหรับมือถือนะ คือแบบ ถ้า เขาปามีดมาให้ซิกแซกซิกแซกไม่ต้องกระโดด แล้วก็ มาละแล้วก็ คือระวังไอ้พวกใส่ชุดสำลีหรือว่าไอ้พวกแต่งตัวเล็กๆนะ ซึ่งพวกเนี้ยมันเกรียนมากๆนะแล้วก็อย่าไปโทษใครนะว่ามันวิ่งเร็วกว่าใครนะเพราะว่า มันวิ่งเร็วเท่ากัน แต่ มาแล้วถ้าแบบคุณก็เข้ามาวิ่งเท่ากันนะไม่มีใครวิ่งเร็วกว่าใครนะแล้วก็แบบ นอกจากแบบคุณจะซื้อ skill หนึ่งอะที่แบบคุณเป็นฆาตกรอะถึงมีคุณวิ่งเร็วขึ้นมันมีเปล่าวะจะมีอะจำไม่ได้แบะแบะแบะ นะ แล้วแบบเราสามารถจุกฆาตกรได้นะ จุกไปจุกมานะ แล้ว ถ้าแบบเป็นฆาตกรเน็ต ping อ่ะ เราต้องฆ่าเขาถึง2 ครั้งไม่ก็3 4 5 ครั้งถึงเขาจะตายนะ ถ้าเราเห็นอ่ะใครอ่ะมันเดินช้าๆ ping อ่ะเราไม่เลยว่า เขาอ่ะอาจจะเป็น sheriff นายอำเภอไม่ก็ฆาตกรนะ แล้ว คือข้อเสียนะข้อเสียของการเป็นฆาตกรนะก็คือฆาตกรอ่ะ ที่เหมาะกับ ฆาตกรมากที่สุดก็คือเป็นที่แคบ เพราะว่ามันสามารถฆ่าเราได้ทุกเมื่อเลยนะ ข้อเสีย ของที่ด่านของฆาตกรก็คือด่านโล่งๆด่านใหญ่ๆอ่ะ ฆาตกรมันจะฆ่ายากเพราะมันมีที่จุกเยอะ แล้วก็ใหญ่ทำให้เราวิ่งได้พอแล้วถ้าเราฆ่าได้ครั้งเดียวอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะคือทุกคนเห็นหมดเลยนี่คือข้อเสียของฆาตกร แล้วก็ข้อดีของ คนดีนะหรือว่า innocent เนี่ยก็คือ ที่ ใหญ่ๆโล่งๆนะแล้วก็ข้อเสียก็คือที่แคบสลับกันเลยเหมือนฆาตกรนะ แล้วก็ ที่ดีของนายอำเภอคือ ทุกที่ครับ ก่อนจะจากลาครับ ผมก็มีคำเตือนแค่นี้แหละครับที่จะบอกกับทุกคนเป็นเทคนิคนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ bye bye ครับ จุ๊บว่ะ